เอ๊ะในที่คอยเห็นปะ Active Window อ่ะ
เห็น
เห็น
เออแต่ว่าในคลิปจริงๆพี่คือพี่กำลังเอาตัวบังแม่งอยู่
อืม
เนี่ย
ปัญหา
มึง donate ให้กูด้วยเนี่ยแชททุกคนมึงเห็นไหม donate ให้กูด้วยเนี่ยมันยังมีคำว่า Active Window อยู่ตรงนี้เนี่ย นะให้กูได้ซื้อ Windows แทนมาใช้บ้างนะสวัสดีทุกคนนะ
แชทบอกพี่ก็ไปหาคีย์สิ
เอ้ยเดี๋ยวไปหาคีย์มึง donate เห็นไหมเนี่ยต้องมารับ job เลยเนี่ยต้องมาเป็นยามรับ job เลยเนี่ย
ก็ดูเข้ากับมึงดี
หมายถึงให้พี่เป็นยามอะนะ
อืมโดยเฉพาะเป็นยามกะอะไรประหลาดประหลาดเนี่ย
ขอโทษนะมันจะไล่ใครออกไปได้บ้างวะสมมุติเจอโจรกูว่ามันก็คงวิ่งหนีโจร
ไม่เอาเข้าจริงพี่ไปยืนทีโพสใส่แม่ง
อืม
อาจจะไม่กลัวมึงมึงลองลำดู
นึกออกปะ
อ๋อลองลำดูใช่ไหม
โอ้ยสัตว์
ลองยืนม้วนม้วนแซบอ่ะโอ้ว้าวเข้า
อืม
แม่งไอ้เหี้ยลำ
มาเลยเข้ามาเลย พี่อ่ะไม่มีงานทำละแล้วก็อยากได้ตังค์เสริมเพิ่มเติมใครโทรมา
รับสิรับสิก็รับสิ
แป๊บนึงโทรศัพท์มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ใต้โต๊ะเปล่า
ไม่รู้
เหรอ
อยู่ตรงไข่พี่เบล
เออ เฮ้ยคืนแรกเอาเลยเหรอ
ฮัลโหล
Hello? Hello, hello?
เออ
ไม่
I wanted to record a message for you
ไม่ประเด็นคืออัน นี้คืนที่หนึ่งถูกไหม
to help you get settled in on your first night.
เออ
เอาเลยเหรอ
I actually worked in that office before you.
เออมันจะเอากู
I'm
มันเมื่อกี้
เลยไม่ได้
finishing up my last week now, as a matter of fact,
ภาพลวงตา
เอ้ยกูจำได้ว่าตอนกูเล่นกูก็
so
ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะ
I know it can be a bit overwhelming,
คืนแรก เลย
but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine.
เออสงสัยกูตาฝาด
So let's just focus
เออมึงน่าจะตาฝาด อะไรเปล่า
on getting you through your first week,
แต่ว่าเราก็น่าจะเห็นกันหมดนะตะกี้นะ
okay? Let's see. First, there's an introductory reading from the company that I'm supposed to read.
ไม่รู้ อ่ะไอ้คนดูเป็น พยาน เห็นบอกเห็น ไม่เห็น ก็ต้องบอกเห็นนะไอ้
It's kind of a legal thing, you know.
เหี้ย
มัน
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza,
ต่อ Wi-Fi ได้ไหมเนี่ย
a magical place for kids and
ไม่เดี๋ยว มัน
อ๋อที่นี่กลางคืนเรา
grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
ปิด Wi-Fi เนี่ย
อ้าวเชียเออไม่
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
เป็นไร พี่เป็นคนมีสมาธิมากพออยู่อดทนได้อยู่
อันนี้บอสเบลเหรอเนี่ย
Upon discovering that damage or death has
อ้าวนี่บอสเบ
ไม่ไม่ไม่
occurred,
ลเนี่ย
person report will be filed within 90 days or sooner.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ กู ก็มานะอยู่
The property and premises have been thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced.
กับมึงเนี่ย กูก็นั่งอ่าน มึงไม่เห็นคำ แนะนำเหรอทาง ขวามึงอ่ะ
Blah, blah, blah.
กระดาษอ่ะ
เอาแสดงว่า
Now, that
ข้างมือ
มีกูเป็นบอสคนเดียวใช่
might sound bad, I know, but there's
ไหม
ไม่ไงก็ แบบว่า
really nothing to worry about.
คือมีพี่เบลเป็นคนสั่งแต่ว่าลึกกว่านี้คือ
The animatronic characters here
มีบอสแมว
do get a bit quirky at
เออบอสแมว
ไม่มันอยาก
night, but do I
คุมอีกที
เป็นยามกับพี่
blame them? No. If I were forced to sing those
เอาเหรอมา ดิ
หรือจะ เอา
same stupid songs for 20 years and I never got a bath,
อารมณ์ ใหม่ เออคุณกายครับตอน นี้
I'd probably be a bit irritable at night too.
เราได้ส่งคุณ เข้าไปใน
So remember,
สถานที่แห่งหนึ่งนะ ฮะคุณต้องอยู่รอดให้ได้
these characters hold a special place in the hearts of children,
จนถึง6 โมงนะฮะ อยู่ไม่รอดไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราไม่ส่งทีมงานเข้าไปนะครับผม
respect, right?
ไอ้เหี้ย
Okay.
พี่ต้องทำเสียงของมิสเตอร์บีด้วย
มันไม่มีประกันให้กูเลยนี่หว่า
Aware, the characters do tend to
ต้องทำเหมือนมิสเตอร์บีด้วยไอ้ที่เราไม่เสร็จมิสเตอร์บีทำไงวะ
เราได้คัดเลือกคนที่ได้
wander a bit. They're left in some kind of free
มึงทำเลย
เราได้คัดเลือกชายหนุ่มหนึ่งคนที่จะเข้าไป
roaming mode at night.
อยู่ ใน
Something about their servos locking up if they get turned off for too
<laughs> โรงงาน
เอา
long.
เป็นเวลา5 วัน
งี้นะแมว
They used to be allowed to walk around during the
แมว แมวทำเลย
เออ
day, too,
เดี๋ยวกู
กูทำคุ้มแล้ว
but then there was the bite in '87.
นั่ง เช็คระบบกล้องให้มึงทำเลย
ไม่เอากูเป็นบอส
Yeah.
อ้าวบอสไม่
เออ
It's amazing that the human
ทำเหี้ย อะไรหน่อยเหรอ
ไม่เป็นว่า
body can live
กูจะกินมาม่า
พี่คุมเลยนะถ้ามิสเตอร์บีเชิญกูไปอ่ะกูคุมแล้วชีวิตเนี้ย
Now, concerning your safety,
<chuckles>
โอ้ย
the only real risk
นั่งเครื่องบินก็นั่ง first class อะคุ้มไม่คุ้มอะ
for the night watchman here, if any, is the fact that these characters,
เดี๋ยวพี่เอา โทรศัพท์ขึ้นมาเล่นนะ แบบว่า
if they happen to
รอให้ แม่ง
มีเน็ตเหรอ
see you after hours, probably won't recognize you.
ให้โทรศัพท์ใน เกมมันโทรเสร็จก่อน งานนี้มันง่ายไปป่าวะ ผลมันก็อยู่เฉยๆไม่ทำมันก็ไม่ได้ไปไหน
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะเฟรดดี้ตอนแรกหุบปากหรือเปล่า
อา
อ่ะ
อ่ะ
โอ้
อ้าวเฮีย
เกิด
เบลมึงตบ
เออเรา
อะไร
ปากมึงเดี๋ยวนี้นะ
จะส่ง security เข้าไปโดยด่วนครับผมเราจะไปซ่อม
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นครับคุณกาย
ท่อซ่อมท่อ
อ่า
เกิดอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
เหมือนว่ามีหันไปเหมือนว่า
โอ้พี่ต่ายไปแล้ว
พี่เบลมึงตีปาก 10ทีแบบนี้เลยนะ
มีหุ่นหายไปใช่ไหมครับ
อืม
เข้าใจแหละว่าแบบเขาคงอยากจะรู้ว่าเราเป็นใครแหละมั้งเนี่ย
ตอนนี้
ไม่รู้ดิ
อืม
บอนนี่อันนี้เขาชื่อบอนนี่
ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจนี่คือ security ซ่อมกล้องของเราเองครับผม
อ๋อ security นี่ น่ากลัวนะอ้าวไอ้เหี้ย move แล้ว
ตอนนี้คุณกายอาจจะสังเกตเห็นว่าหุ่นมันเคลื่อนที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อไ
โอ้หน้าประตูแล้วอะ
ม่ต้องตกใจครับเพราะว่าแม่งคือเรื่องปกติครับทุกคนเจออย่างนี้กันหมดทุกคน
แล้วไม่เจอได้ไหมอ่ะ
เอ่
มาอยู่นี่มาอยู่
ก็นี่ไง
อ
B1 มาอยู่ B1
ถามว่าไม่เจอได้ไหม คนทำคนที่มาเป็นยามของที่นี่คนที่แล้วก็พูดแบบนี้ครับ
เออเพราะว่าไม่เจอไม่ได้ครับเพราะว่าก่อนกูจะได้อัปตำแหน่งกูก็เคยเจอแล้ว
ครับ
นี่ผมอยู่
กว่าผมจะมาถึงจุดนี้
จุดล่างสุดของที่นี่อะไรเงี้ย
ใช่ผมเคยอยู่จุดล่างล่างสุดจุดตำแหน่งเดียวกับคุณเนี่ยผมเคยยืนมาแล้ว
มึงแค่เคยยืนเฉยๆใช่ไหมแต่มึงไม่เคยเฝ้าใช่ไหม
ผมก็เคยเหมือนคุณเนี่ยแหละ
เคยเฝ้ายาม
ถูกต้อง ผมอัปจากยามมาเป็นผู้จัดการภายในระยะเวลาประมาณ3ปี
3 ปีนี่คือแบบว่าอยู่แต่ที่นี่
อยู่ที่นี่สักประมาณ3คืนแล้วกูก็ขอลาออกจนเขาต้องง้อกูกลับมาใหม่
อ๋อแล้วก็มาอยู่ถึงนี่ที่3 ปี
ใช่อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการ3ปีเลย
อ๋อเคยมาเป็นยามอยู่ได้ไม่ถึง
ใช่
3 วันออกไปเขาเชิญเข้ามาแต่ไม่ได้ไปเป็นยามเป็นผู้จัดการ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าเขาเกรงว่าเฮ้ยมึงจะเอาข้อมูลนี้ไปเปิดเผยแล้วทำให้คนไม่กล้ามาสมัครก็เลยว่าอะมึงเป็นผู้จัดการไปเสีย
จริงๆแล้วจดหมายที่หนูส่งไปให้พนักงานที่ลาออกอะหนูจะเขียนว่า
แล้วพี่ทำแล้วผมทำไปปีนึงเนี่ย
คุณมี2ทางเลือก1เลยคือคุณกลับมาทำงานเป็นตำแหน่งผู้จัดการ2เลยคือคุณจะไม่ได้ทำงานและอยู่เฉยๆตลอดไปคุณยังไม่รู้ความลับของเราคุณกาย
อืม อืม อ่า อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อผมขอโทษผมขอโทษ
งี้กว่าคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนี้อีกนานเลยนะเนี่ยคุณต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้นะครับ
โอ้ ได้ครับผมจะผ่าน5
สรุป
คืนแบบไม่เป็นอะไรเลยผมสัญญา
โทษ โทษโทษนะครับสรุปกูไม่เข้าใจหรือมันกวนส้นตีนนะ
อ่าน่าจะคอนเทนต์แหละตะกี้นะคอนเทนต์ตะกี้นี่คอนเทนต์แบบว่าผมยังไม่รู้โค้ดผมยังไม่รู้โค้ดของที่นี่ผมขอโทษ
อ๋อไม่รู้โคดไม่เป็นไรผมจะให้อภัยคุณแล้วกัน
ใช่ผมขอโทษผมขอโทษ เออดีจังเลย
ผมจะถือว่าคุณไม่รู้โค้ด แต่คราวหน้า คุณต้องรู้นะ
อ้าวคุณทำไมพูดกับพนักงานใหม่เนี้ยครับผมเป็นเด็ก Gen Z นะคุณไม่รู้เหรอ
อะไรนะ
ผมเป็นเด็ก Gen Z นะ รู้จักเปล่า work life balance อ่ะ
เด็กเจนซี
เอาเช้าละ โอ้ ง่ายจังวะ ชิวชิวอ่ะชิว
แล้ววันนี้นะคะเราได้ป้อนอาหารชูกำลังให้ตุ๊กตาทั้ง3ตัวก่อนจะเข้านอนเรียบร้อย
ไม่รู้จะให้เขาทำไมอ่ะ
อ๋อมันเป็นวิตามินอะ
เออไม่งั้นมีคนโทรมานะผู้จัดการผมขอรับสายก่อน
กลัวยามเหงาน่ะไม่มีอะไรหรอก รับไปสิใครห้ามล่ะ
เดี๋ยวหนึ่งไปหนึ่ง ฮัลโหล
Hello? Hello?
เออ
Well, if you're hearing this and you made it to day two,
อืม
congrats.
ไม่เป็นเกย์ไม่
เออ
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active
เป็น ไม่เป็น
อ้าวนี่ มันตีนกูนี่หว่าเอาขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
ปกติพี่เอาตีนขึ้นมา น่ะมันพี่นึกว่ามัน สั่นที่เท้า
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
อือฮึ
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I
อื ม
เปิดมาเที่ยง
guess that's one more reason not to run out of power, right?
คืนมึงไปเลยเห รอ
I also want to emphasize the importance of using your
อ่ะฮัลโหล
เหมือนว่ายาชูกำลังที่เราจะให้ น้องๆกินไปน่าจะได้ผลดีมากแน่เลย
There are blind spots in your camera view,
คุณผู้จัดการเบล
and those blind spots happen to be right outside your doors.
ดีมาก ทำดี
So if you can't find something
เอาให้ไป เยอะ
กูจะไปฟ้องกรมสรรพากรไม่รู้ฟ้องทำไมแต่นั่น
or someone on your cameras,
แหละกูจะไป
be sure to check the door lights.
ฟ้องกรมสรรพากร
You might only have a few seconds to react.
ผมจะไปฟ้องคุณกัน
ๆกันเลย
กันชนกัน ชนกันชน
Not that you would be in any danger.
กันชนรถแค่แบบ
กันชน
อืมกันชน
เขา ชื่อกันชนรถ
I'm not implying that.
ก็จะติดอยู่กับรถทุย
เออ
ฟัง
Also,
ผมจะเตือนคุณนะ
check on the cartoon Pirate Cove from
คุณกาย
ว่าไงครับ
time to time.
คนที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ยแต่ก็ทำอะไรผม
The character in there seems unique in that he becomes more active
ไม่ได้
โอ้ยนี่มึง
if the cameras remain off for long periods of
เส้นใหญ่อะเนี่ย
ผมเส้นหมี่
time. I guess he doesn't like being watched. I don't know.
อ้าวเงียบกริบเลย
Anyway,
สัตว์
I'm sure you have everything under control.
ตอนเนี้ยอีกสักแป๊บอะแต่ผมจบงานนี้นะคุณเบลหัวหน้าเบลผมจะมีเหรียญกับคุณ
Talk to you soon.
คุณจะมีเรื่องกับผมเหรอ
เออแล้วจะขุดทองด้วย
สนใจหมี่เขียวไหม
โอ้ยเอ้ยอร่อยนะอร่อยอร่อยอร่อยชอบชอบ
มีหยกเหรอ ต้องราดน้ำเป็ดด้วยนะ
เออไม่งั้นเหมือนขาดอะไรไปอะมึง
เอออยากกิน MK ว่ะ meeting รอบหน้าไปกิน MK ไหม น่าจะแม่งไม่บุฟเฟ่ต์ว่ะ
ลองลองเงินเดือนผมออกได้ไหมครับบอส
เออเงินเดือนจะออกไม่ออกก็อยู่กับกูเนี่ย
อ่ะบอสบอสออกตังค์ให้ผมก่อนไหมมา
<chuckles>
<chuckles>
เอามาเลย 20 บาท
ไม่คุณ จะได้รับเงินครั้งเดียวตอนที่คุณได้อัปเกรด
อ่า
ซึ่งเงื่อนไขการได้เลื่อนตำแหน่งของคุณคือคุณต้องผ่าน5คืนวงเล็บและอีก6ภาค
โอ้โห เฮ้ยผมเชื่อว่าผมทำได้ผมเชื่อว่าผมทำได้ ผมมีความแบบว่ามุมานะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อีกร้านหนึ่งไอ้ร้านใหญ่ๆหน่อยอะร้านที่มันใหญ่กว่านี้ผม
มานะมานี
นะ
ปิติชูใจ
ภาษาพาทีปะเนี่ย
<chuckles>
การ์ตูนน่ารักดีชอบ หมายถึงว่าไอ้ภาพที่อยู่ในนั้นอะ โดยเฉพาะอันที่มันเป็นรถไฟอะ
ใช่เพราะมีโลลิ
ไม่หัวหน้า อย่าพูดอย่างนั้นดิวะ เขารู้ความจริงหมด โอเคยังโอเคอยู่ยังไม่มีอะไรแปลกๆมันจะมีร้านอีกร้านหนึ่งเนี่ยที่คล้ายๆร้านเฟรดดี้แต่ร้านใหญ่กว่านี้พี่ไม่อยากไปทำหุ่นเยอะไป
เหมือนบอสเหมือน อ๋อ นั่นคือที่เราไปที่เดี๋ยวคุณก็ได้ไปทำ
เฮ้ยมึงจะโปรโมทกูให้กูไปอ่ะไอ้หัวหน้า
เพื่อเป็นการที่
อืม
ไม่ให้คุณเหงาเดี๋ยวผมจะให้เลขาผมร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน
โอ้ สรุปแกเป็นเลขาหรือแกเป็นบอสของพี่เบลอีกทีวะเนี่ย หรือควบสองตำแหน่ง
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้ด้วยแหละมันอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย
ใช่ผมเป็นบอสคุณผมใหญ่สุดแล้ว
ไอ้เฮียสรุปใครเป็นบอสกันแน่วะเนี่ยกูชักเริ่มจะงงแล้วสิ
อ้าวพี่เป็นผู้จัดการร้านไงหนูเป็นบอส
อ๋อ แต่ตอนเนี้ย ผมว่าเขากำลังเผชิญปัญหาที่ว่าบอนนี่อยู่ไกลมาก บอนนี่หายไปแล้ว <laughs>
โอ้ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยคือปิดก่อนละ
<chuckles>
ไม่มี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 
โอ้ฮัลโหล
ก็มา ฮัลโหล มันยังไม่ไปพี่
ดูเหมือนว่าเราจะแปรงฟันให้เด็กๆทุกคนอย่างทั่วถึง
พี่ อ่ะเดี๋ยวบอกทีแค่นะ มึงปิดประตูอยู่ใช่ปะมึงเอาไฟส่อง เอาไฟส่องไอ้เหี้ยเปิดตำควยอะไรล่ะส่องตอนปิดประตูเนี่ย
อ่ะ
อ่ะมึงเห็นเงาไหม
เห็นอ่ะไปละ
เออไปแล้วเนี่ยเออ
อ๋อโอเคโอเค get ละ get กู get มุกละ
ไม่ใช่มุกไอ้เหี้ย
เออคุณต้องสอนงานพนักงานใหม่หนักหน่อยนะคุณ ผู้จัดการ
กูไม่น่าเลือกมันมาเลย
เฮ้ยคุณเลือกผมมาแล้วคุณก็ต้องช่วยผมเลย
เฮียถ้าจะต้องสอนเยอะขนาดนี้ <chuckles>
ทุกคนฮะตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้พัดลมข้างหน้าหมุนไปแล้วกี่รอบฮะ
อันนี้คือแบบ
ผมจะบอกให้นี่คือความลับเลยนะผมไม่เคยบอกใครมาก่อน
ครับผม
เกิน2 รอบ
<gasps>
ว้าว
สุดยอดไปเลย
เขารู้ได้ยังไงกันนะ
น่าสนใจ
ไอ้เหี้ยอายว่ะไอ้สัตว์ไม่น่าเล่น
Interesting
น่าจะเป็นทฤษฎีระดับจักรวาลที่ไม่เคยมีใครคิดค้นมาก่อน
มุกเหี้ยอะไรประมาณนี้
เฮ้ยแต่มันฮาอยู่นะตะกี้นะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไม่อยากคิดค้นด้วยไอ้เหี้ยกูพอแล้วไอ้สัตว์
Come on you piece of chicken KFC McDonald's Something ยาลายาลา I don't know ชิก้าแหละเออจำได้ละ
อะไรอะอาร่าอาร่าอะไร
ไม่ได้แดกกูหรอกฟ็อกซี่ บาลาบาลาบาลา เบเลเบเลเบเล
เบเลเบเลเบเล
บาลาบาลาบาลาเบเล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 
มาลาเบเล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 มา <chuckles> โอเคเราอยู่เพลงเดียวกัน
ตอนนี้พารานอยจัดเลยเนี่ย
สรุปชิก้าโผล่มาจากหลังคา Hello
อ๋อเวรละ
ลองทางใหม่
มีทางให้ตั้งเยอะตั้งแยะลงมาทางหลังคาด้วยนะ กะเซอร์ไพรส์สินะ ก็ดีนะ
มาลาบาลาเบลาเบเลเบเลเบเล
ทำไมตีห้านานจังวะ
เพราะว่า ตี 5มันต้าฮี
คล้ายๆก็
เนี่ยเห็นไหมพี่เข้าใจเห็นไหมเขาเข้าใจหนู
ตีห้าแล้วแหกตา โอ้ อะไรนะดูขออีกทีดิ
<chuckles> ของพี่เบลเห็นไหมพนักงานใหม่เข้าใจหนูด้วย
ยังไงนะ อ่า
โอเค
จริงจริง ผมว่าผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ว่าผมก็เริ่มเป็นงานละ
กูผิดเองละ
<chuckles>
แหมหัวหน้าไม่ได้ผิดครับหัวหน้าไม่ได้ผิด
ก็ตี 5 มันต้าฮี
มันตีตีหีแตกห้า โอเควันนี้คือจะโซมาหาพ่อมึงโอ้ตกใจ
เดินแล้วแน่เลย เฮ้ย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  <chuckles>
ไม่ฟังด้วยกูมิวด้วยวันเนี้ยผมไม่ฟังด้วยผมไม่ฟัง เฮ้ยหรือฟังอยู่วะ ไม่ฟังหน่อยนะ
ยิ่งมาทำงานนี้ไปเรื่อยๆเรายิ่ง อยากอยู่คนเดียว
Hey, you're doing great.
เออ
Most people don't last this long.
บอสผมวางสายบอสก่อนได้ไหม
อืม
โอ้อยากอยู่คนเดียวจริงๆเหรอ <chuckles>
ไม่ บอสอยู่กับผมก่อนบอสอยู่กับผมก่อนบอสร้องเพลงให้ผมฟังหน่อย
อ๋อผมจะไปแล้วผมแบบผมมีงานด่วนผมห้องน้ำเรียกผมอยู่
ไอ้บอส
อืม
<laughs> อยู่กันก่อน
ด่วนมากด่วนมากๆ <chuckles>
กลับมาก่อน อย่าเพิ่งไป
อยู่กับผู้จัดการเบลไปก่อนละ
<laughs>
ไม่ผู้จัดการมาอยู่กับผมก่อนก็ได้
ผู้จัดการไปเข้าห้องน้ำด้วยกันไหม
น่าสนใจ
เอ้ยเราจะไปเข้าห้องน้ำด้วยกันทำไมอ่ะ
ปวดพร้อมกันพอดีเลย
โอ้แล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ผมอยู่คนเดียว
เฮ้ยฉันเชื่อว่านายทำทุกอย่างได้อะนายจะต้องไม่เป็นไรนะ
อืม
สรุปผมเป็นไรอ่ะ
อ่ามึงก็เป็นยามไงมึงลืมเลยไอ้สัตว์
เป็นไรถิ่น
เออเป็นยามนี่หว่าลืมไปเลย
อ้าวช็อกไปแล้ว
บอนนี่กับชิก้าเนี่ย พอรู้วิธีจัดการอยู่ แต่เฟดดี้เนี่ย ไม่รู้เลยนะ บอสบอกผมก่อนเฟดดี้ต้องรับมือยังไงบอส
เฟดดี้เหรอ
ไปห้องน้ำไปทางไหนวะ
เอ้ย
ห้องน้ำเหรอ ตรงไปเลี้ยวซ้าย
บอสมึงช่วยกูก่อน
ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีมาช่วยดูหน่อย
ไปคุยในห้องน้ำก็ได้นะผมไม่ถือ
อ่าได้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  โอ้ยเหี้ย
<chuckles> อะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย <chuckles>
เต้าเพราะตามที่ประวัตินะไม่มีใครรับมือกับเฟดดี้ได้นะ
เหรอ
โอ้แต่ผมเชื่อว่าคุณจะทำได้คุณจะเป็นคนแรกที่ทำได้คุณจะประสบความสำเร็จในสายงานนี้แน่นอนผมเชื่อมั่นในตัวคุณ
หวังว่าแบบ
โอ้ยเหรอ
แกนี่มันหูไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
ว้ายเฮ้ย
ว้ายเบเดเบเดเบเด
บาลาบาลาบาลาเบเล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 เอ
โอ้ยอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนก อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้เต้นไว้ก่อน
บอสครับทำไมมันยังอยู่กับผมอะครับบอส
อืมผมว่าเขาน่าจะชอบคุณมากเลยนะ
แล้วมันอยู่นานด้วยครับบอส
คุณไม่ลองรับเขาดูสักหน่อยล่ะ
ไม่เอาบอสผมไม่อยากเสี่ยง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องยอ
แต่คงต้องขอลองอันแน่ถ้าเฟดดี้เข้ามาในห้องผมผมต้องทำยังไง
ม
ทำใจ
บอสจะไม่ให้ทางรอดผมเลยเหรอครับบอส
ไม่มีทาง
ให้คุณหยิบมือถือขึ้นมาแล้วโทรหาผู้จัดการเบลอะ
ผมไม่วางโทรครับบอส
เออถ้างั้นก็ส่งมือถือไปให้เฟรดดี้คุยให้
โอเค เฟดดี้ฝากคุยหน่อยได้ไหม
<chuckles> เออถ้าสนิทกันถึงขนาดนั้นก็คงไม่ต้องกลัวมันก็ได้นะ <chuckles>
โอ้
โอ้ฮัลโหล แฮชแท็กตัวเมียก็ได้
บอส ทำไมที่ผมทำงานมันต้องประหยัดพลังงานด้วยครับ
โอ้ อ๋อพอดีว่าเราใช้โซลาร์เซลล์อะแล้วมันเก็บไฟไว้แค่นี้อะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ไอ้ที่ทำงานเวรนี่
เย
แม่งหัวนัก้ตังค์ชิบหายเลยจ่ายตังค์ดีนะมันจ่ายตังค์กูแพง
โอ้เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ
ผมเมื่อกี้ผมพูดว่าทำไมหัวหน้าสวยจังเลย ไม่คิดว่าจะได้เจอคนแบบนี้อีกแล้วนะเนี่ย
อ๋อ อืมพูดดีพูดดีเอาไปเลย20 บาท
โอ้ขอบคุณมากครับ โอเค
มาดามาดามาดาเบเดเบเดเบเด
อย่างน้อยก็ขอแค่ที่เนี่ยถ้างานอื่นผมไปตายผมขอไปตายงานอื่นดีกว่าผมขอเอาเงินเดือนนี้ไปซื้อ Nintendo Switch ให้ได้ก่อน
โอ้นี่คุณมาเสี่ยงอันตรายทั้งหมดเพียงเพื่อ Nintendo Switch อย่างนั้นเหรอ
ใช่ แต่กับบอสบอสซื้อผมไหม
นับได้ว่าจิตใจดีมากถ้างั้นอยู่กับผมต่อเถอะผมชอบ
เฮ้ย
<chuckles>
ผมลาออกแล้วยัง
ไม่คุณต้องอยู่กับผมก่อน เพราะว่าคุณคือผู้คลั่งไคล้ Nintendo Switch ที่เราตามหามานาน
เออมันมีตั้งเยอะตั้งแยะมันเลือกกูทำไม โอ้
ไม่
โปรไฟล์คุณดีไง
ให้โปรไฟล์คุณดี
หมายถึงคุณดูใน Facebook ผมใช่ไหมผมเห็นคุณเห็นผมใน Facebook ใช่ไหม
ใช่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 
Unfriend
<chuckles> บล็อกด้วย <chuckles>
หยอกหยอกหยอกอย่าไปบล็อกคุณอย่าไปบล็อกคุณในเฟซจริงนะมึง
แบบว่าถ้าคุณอยากได้เพียงพลังงานเพิ่มเติมผมจะติดตั้งจักรยานไว้ให้
ปั่นเพื่อสุขภาพ
เออให้คุณเล่นไปแล้วก็ปั่นไฟไปด้วย
อ้าวมาไอ้ตะกี้มันต้องกลับกันวะเอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่รอบนึง เออผมต้องปั่นจักรยานเพื่อปั่นไฟใช่ไหมครับ
<chuckles> อ๋อเพื่อสุขภาพ
เอ้าอีก <laughs> ได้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 มีได้ดีดีดีแต่ว่าพี่เล่นผิด
<chuckles>
โอเค
3% เปิดไฟอย่างเดียวพอเก็บไว้เปิดไฟอย่างเดียวพอ <chuckles>
But
โอเค
honestly I think I'm shit.
Here we go again ทันหก หกก่อน
ปืนกูอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน
หกก่อน
ปืนปืนปืน
หกก่อน
ปืนอยู่ใต้โต๊ะ
หก
ปืน
หกก่อนหก
กระสุนตก
โอ้ยโอ้ยทีโอ้ยที <chuckles> หก หก ทำไมไม่หกสักทีวะ เอ๊ะ <chuckles>
เชี่ย
คุณทำได้ดีมากคุณกาย
กูแม่งโคตรตึง
<chuckles>
เที่ยงคืนก็เอาเลย บอสใครโทรมาหาผมอะ
อืม น่าจะบอสเบล
เออครับผมครับ อะไรสู่ขอผมเหรอ
<gasps> นี่มันน่ารักกันอย่างนั้นเหรอ
บอสเราจะสู่ขอผม จะดีเหรอครับบอส
อืม อืม
โอ้หลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <chuckles> Run boy run
He try to catch you run boy run ไปกินนี่บอสไปเอาสารเสพติดอะไรให้เขากินหรือเปล่าเขาดูคึกๆนะ
<chuckles> ก็ผมให้เขากินเอ็มร้อยสนับสนุนโดยเรดบูล
เออ เอ็มร้อยนี่เรดบูลใช่ไหม
อืม
เด้งเดียว
เด้งเดี๋ยว
เด้งเดียวดูดาดำบิเบดีโบ โอ้เชิด จัดไฟเบอร์5เบอร์7เบอร์8เบอร์2เบอร์1เบอร์อะไรก็ได้
เอาจักรยานไป ว้าย
ไอ้สัตว์เอ้ย เออเฟรดดี้มันเกลียดผมอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเอาใหม่นะ
ผมไปสาขาใหญ่ดีกว่า